บูรณาการจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุตามสิทธิสวัสดิการรายบุคคล เพื่อให้ได้รับสิทธิสวัสดิการอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงค่ะ คณะรัฐมนตรีอนุมัติตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเสนอ มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนข้อมูลจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุนะคะ เพื่อบูรณาการข้อมูลจากทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนงานผู้สูงอายุ โดยให้กรมกิจการผู้สูงอายุเป็นเจ้าภาพหลักค่ะ และให้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล และสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ สนับสนุนการดำเนินงานการจัดทำฐานข้อมูล โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการ กับสิทธิต่างๆของผู้สูงอายุนะคะ ทั้งในรูปแบบของเงินสวัสดิการ และบริการต่างๆจำนวน 10 กระทรวง ร่วมกันสนับสนุนข้อมูลรายบุคคล เพื่อจัดทำฐานข้อมูลสวัสดิการผู้สูงอายุ ให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคล พ.ศ. 2562 โดยประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับก็คือมีฐานข้อมูลผู้สูงอายุตามสิทธิและสวัสดิการที่ได้รับนะคะ เพื่อนำข้อมูลเนี่ยมาประกอบการพิจารณาในการกำหนดนโยบายด้านผู้สูงอายุกำหนดหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุนั้นได้รับสิทธิสวัสดิการอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมค่ะ